มชิมชิสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายของขวัญย้อนหลังในงาน Caster Day คราวที่แล้วนะคะ ก็คลิปนี้กิฟถ่ายวิดีโอไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาตัดต่อนั่นเองนะบอกไม่ว่างมัวแต่ปั่นไฟอยู่เนาะ ก็คราวนี้นะคะกิฟไม่ได้ถ่ายค่อยๆดูทีละชิ้นแล้วก็พูดไปนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วกิฟทำแบบนั้นแล้วกิฟแบบ มันหน้ามืดอะคือแบบกว่าจะถ่ายเสร็จใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีหรือไม่ใช่สิ คือคลิปที่รวมออกมา มันได้ 40 กว่านาทีค่ะ แต่ว่า ถ่ายไปพักไปแกะไปอะไรเงี้ย ใช้เวลารวมประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะคะที่แล้วนะ กิฟก็เลยไม่ไหวจริงๆ มันหายใจไม่ออก มันแบบมันเหนื่อย มันทำเสร็จแล้วมันหน้ามืดอะไม่มีแรงจะทำอะไรต่อนะคะ แล้วแบบกินข้าวไม่ได้อะไรเงี้ย มันเหนื่อยมากเลยก็เลยทำเป็นแบบว่าถ่ายรวมๆนะคะ เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่น้องๆให้มานะคะ แล้วก็มาพูดบรรยาย ต่อตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆส่วนใหญ่จะเป็น fan art นะคะ บางคนก็ไปวาดในงานเลย บางคนก็วาดมาจากบ้านนะคะ บางคนนี่ลงสีมาให้แบบสวยงามด้วย นอ แล้วก็คือแบบหลายชิ้นหลากหลายอย่างมากนะกิฟก็ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็มีน้องแบบ หลายหลายไซส์เลยนะ ทั้งตัวเล็กๆแบบ ไม่ถึงเห็นเด็กสุดรู้จักจะประมาณ 6-7 ขวบอะค่ะ แล้วก็ไซส์โตๆหน่อยก็แบบ กิฟยังไม่เห็นที่อายุมากกว่ากิฟนะ อาจจะไม่รู้หรืออะไรอยู่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะตัวเล็กๆนะคะ ก็มีบางชิ้นนะหลายๆชิ้นเลยแหละ ไม่ใช่แค่บางชิ้นนะ เยอะเหมือนกันนะคะ แบบว่าเป็นของน้องที่แบบ ฝากพี่เอาไปให้พวกไปให้ลันเปียว ให้นิวคุง ให้ไอโตะ ให้ครูให้คนอื่นๆนะ พี่ก็แบบชิบหายแล้ว แล้วพี่เอาติดมือกลับมาบ้านด้วยค่ะ พี่ก็ต้องแบบถ้าไม่ลืมพี่ก็จะเอาไปให้พวกเขานะคะ แต่บางทีพี่จะ ปกติพี่ไม่ค่อยชอบพกของไปไหนมาไหนตอนจากบ้านอะไรเงี้ย พี่มักจะออกไปตัวเปล่ากับกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋าใบเล็กๆอะเอาใส่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เอาไปให้ คือถ้าอยากจะจริงๆพี่อยากจะให้น้องๆยื่นของขวัญให้กับเจ้าตัวเองเลยดีกว่า เดินหาสักหน่อยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ ถามพี่ก็ได้ค่ะว่าเจ้าตัวอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู แต่อย่าฝากเลยพี่จะลืมนะคะ เพราะของมันเยอะมากๆจริงๆ อย่าฝากเลยค่ะ มันจะติดมือพี่กลับมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ถึงมือเจ้าตัวนะ ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ แต่ละคนก็วาดรูปกันบางคนก็บอกพี่กิฟรอแป๊บนึงนะ แล้วก็วิ่งไปวาดมาให้นะคะ แล้วก็เอากลับมานะคะ บางคนก็ซื้อของเป็นของขวัญมาฝากนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นอกจากจะมีแฟนอาร์ตแล้วค่ะ ก็จะมีพวกจดหมายนะคะ เป็นข้อความจากน้องๆว่า <laughs> เยอะมากเลยค่ะ กิฟอ่านหมดแล้วนะ อ่านแล้วก็ยิ้ม อ่านไปก็ยิ้มไป ดูภาพไปก็ยิ้มไปนะ ส่วนภาพพวกนี้กิฟก็เอาใส่แฟ้มนะ เก็บเอาไว้อย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงเนาะ อาจจะยับบ้าง ทุลักทุเลบ้าง ก็เป็นปัญหาเรื่องการขนย้ายนั่นเองนะคะ ของขวัญในครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วมัน อยู่ในช่วง ครั้งที่แล้วเนี่ยนับครั้งไหนดี ครั้งก่อนๆนี้ก่อนนี้ <laughs> มันเป็นช่วง คริสต์มาสใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงแบบกิ๊บจำไม่ได้เหมือนกันนะเป็นว่าครั้งนี้ก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ากิ๊บ ไม่ค่อยได้อยู่ข้างบนนะกิ๊บหลังจากจ่ายลายเซ็นเสร็จกิ๊บก็ลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็แถวมันยาวเนาะอาจจะ อยู่รอกันไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอโทษด้วยจริงๆก็เดี๋ยวถ้ายังไงเก็บเอาไว้ก็ได้นะแล้วรอวันที่14 13 สิงหานะคะแล้วมาให้พี่ก็ได้เนาะโอเคไปช่วงวันเกิดเป็นเอามา Happy Birthday พี่ก็ได้โอเคนะคะจริงๆกิ๊บอยากจะเตรียมของไว้ให้ด้วยแหละแต่ว่าไม่รู้จะเตรียมกิ๊บว่ากิ๊บไม่น่าเตรียมทันจริงๆช่วงนี้ติดปั่นไฟหนักมาก <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนอีกครั้งนะคะยิ่งเห็นยิ่งแบบนะแต่ละชิ้นนะพี่ก็เก็บขึ้นหิ้งอย่างดีนะคะจะเห็น เดี๋ยวพี่จะแอบแซมๆตอนถ่ายหิ้งเอาไว้นะคะก็ไม่รู้จังหวะไหนเหมือนกันพอกิ๊บมาพากย์เสียงใส่เข้ามาอีกทีเนาะทั่วไประหว่างที่เรามาดูภาพ fan art หรือก็ของขวัญที่น้องๆให้มาเนี่ยนะคะเราก็มาเล่า ความรู้สึกในวันนั้นกันบ้างดีกว่านะคะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเหตุการณ์เป็นยังไงมายังไงอะไรแบบนี้มันวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวกิ๊บจะแซมภาพแซมคลิปแซมอะไรไว้ให้นิดนึงนิดหน่อยนะคะงานคราวที่แล้วนะคะก็โอ้โหแกอาจจะได้รวมตัวกันครบ10คนเป็นครั้งแรกค่ะแต่คิดว่าอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวด้วยก็ได้มั้งเพราะแต่ละคนก็บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะรวมตัวยากมากแล้วก็ทุลักทุเลมากเลยกว่าจะได้ภาพรวมถ่ายรวมกลุ่มกันมานะคะน้องๆที่ยังอยู่จนถึงงานเลิกนะคะก็จะได้โชคดีได้ถ่ายรูปกับพวกพี่ครบทั้ง10คนนั่นเองเนาะแต่ว่ากว่าจะมานั่งรวมตัวกันได้นี่ทุลักทุเลมากเลยอ่ะคือเล่าก่อนเลยละกันเนาะตอนเช้ามาพี่ดันตื่นสายเว้ยแล้วพี่ก็มาออกจากบ้านช้ากว่าที่กำหนดนะคะแล้วก็มาถึงตอนห้างเปิดไปสักพักแล้วแล้วก็วิ่งไปซื้อไก่ KFC ค่ะแล้วก็รอเขาทำเขายังทอดไก่ไม่เสร็จอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็เอาไก่ขึ้นมาข้างบนนะพอขึ้นมาข้างบนเสร็จใช่ไหมคะก็โดนพาขึ้นเวทีเลยค่ะไป โชว์ตัวบนเวทีนะคะก็เสร็จจากเวทีเสร็จพี่ก็ต้องรีบไปที่จุดแจกลายเซ็นแล้วพอไปที่แจกลายเซ็นก็ปรากฏว่ามีน้องๆต่อคิวกันแถวก็ยาวเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ผู้ปกครองก็ถามว่าจะได้เวลาแจกหรือยังพี่ก็บอกได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะมาแล้วค่ะแล้วพี่ก็รีบแจกลายเซ็น คือแบบยาวมากแถวแบบ พี่ก็นั่งแจกไปนะแจกเป็นชั่วโมงตั้งแต่ช่วง 11:30 เกือบเที่ยงอะค่ะยันบ่าย 2มั้งบ่าย 1:30ปะแต่ทีนี้พี่ต้องรีบไปขึ้นเวทีค่ะเสร็จปุ๊บพี่ก็รีบ หนีไปกินข้าวก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะไม่ได้กินข้าวมานะคะ กินข้าวเสร็จก็ระหว่างตอนช่วงกำลังจะกว่าจะได้กินข้าวนะคะก็มีน้องๆมาออหน้าร้านด้วยเหมือนกันก็เลยคุยคุยคุยกันกว่าจะได้เข้าไปนะคะพอกินเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปอะไรนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดินขึ้นข้างบนนะคะก็ได้เวลาประมาณตอนนั้นก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆนะคะเดินขึ้นลิฟต์ออกจากประตูลิฟต์มาน้องก็พี่พวกพี่กิ๊บพวกนี้กับแก๊งอาจารย์นี่นาแล้วก็วิ่งมาล้อมกันนะคะก็เลยแบบอาจารย์อยู่ตรงหน้าห้องน้ำก็ยืนแจกอะไรเสร็จอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็กลูกันไปตรงแถวๆข้างๆทางนะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็ ย้ายไปตรงแถวๆที่ขายป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนั้นยาวเลย แล้วก็ถ่ายภาพกลุ่มกันตรงนั้นนั่นแหละเนาะขอบคุณน้องฟ้านะที่วาดเวอร์ชันมาสคอตมาให้ด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ ทุลักทุเลมากกว่าจะได้ถ่ายรูปกลุ่มนะคะ ก็ครั้งหน้าก็ไม่รู้จะไปกันกี่คนนะ แต่ว่าในงาน Caster Day ครั้งต่อไปนะจัดวันที่ 13 สิงหานะคะ วันเสาร์ จัดที่สยามพารากอนนะ ไม่ได้จัดที่ยูเนียนมอลล์แล้วนะ สยามพารากอนชั้นบนสุด แถมช่วงนั้นเป็นช่วงวันเกิดกิฟพอดีด้วยนะ <laughs> เอาโคตรแบบอะไรจะบังเอิญขนาดนี้คือวันที่ 14 กิฟจะจัด meeting อะแต่กิฟเดี๋ยวกิฟค่อยบอกรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะว่าจะจัดที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็วันที่ 14 กิฟจัด meeting งานฉลองวันเกิด Gibpuri จะเกิดช่องแล้วก็ฉลอง 500,000 subscribe อะไรเงี้ยค่ะ วันที่ 13 ใครที่มาวันที่ 14 มา meeting ที่ไม่ได้ก็มาเจอพี่วันที่ 13 ก็ได้ที่งาน Caster Day นะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดพี่จะบอกเพิ่มเดี๋ยวทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันเนาะ แล้วก็วันนั้นนะคะ แถวค่อนข้างยาวมากๆเลยพี่ให้น้องเคนนะคะ จากกลุ่ม Ultra Hardcore นะ เป็นแอดมินจากกลุ่ม Ultra Hardcore ละจะเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะเขาไปถ่ายแถวมาให้ดูนะคะ โอ้โห แถวอย่างยาวเลย ขอบคุณมากเลยนะที่แบบว่าอดทนรอนะคะ คือเป็นพี่พี่ทนไม่ได้นะเป็นพี่พี่แบบไม่ไหวจริงแถวมันยาวขนาดนี้พี่ ไม่ต่อเลย <laughs> ไม่ไหวค่ะ คือแต่น้องๆหลายคนแบบมีความแบบมุ่งมั่นมากอะต่อแถวยาวๆก็ต่อมานะคะ ต่อเพื่อมาขอลายเซ็นแค่ไม่กี่วินาทีนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย พี่ก็เห็นใจน้องๆที่ต่อแถวนะคะ แต่ว่า <laughs> พี่ก็อยากจะแยกร่างให้ไปสามารถเซ็นน้องๆให้ครบทุกคนได้ แต่พี่ทำไม่ได้พี่ก็ขอโทษจริงๆเนาะ แถวยาวมากๆเลยค่ะ พี่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมยิ่งเซ็นเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะ ก็ตอนนี้นะ Gibpuri ก็500,000 sub แล้วก็มาถึงที่กะไว้เมื่อประมาณหลายปีก่อนนะกิฟก็คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องมาถึง500,000 sub ให้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วในสุดก็มาถึงแล้ว อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็กิฟไม่ใช่ กิฟไม่ได้คือกิฟทำคนเดียวอะ แบบหมายถึงช่วงตัดต่ออะไรเงี้ยกิฟไม่ได้มีผู้ช่วยนะคะ ก็ ฝีมือกิฟก็ยังไม่ถึงขั้นแหละกิฟไหนจะ cast เอาที่สนุกไม่ได้แบบฝืนทำให้ตัวเองเหนื่อยนะคะ แล้วก็เอาอยากทำอะไรก็ทำนะคะ เอาแล้วก็ตัดเองตัดต่อเองหา sound เองแล้วก็ ใส่เอฟเฟกต์อะไรแต่มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็ทำเองหมดนะเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นสาย Minecraft จะให้เล่นแต่ Minecraft อย่างเดียวก็ไม่ได้อะเนาะจริงๆกิฟก็อยากจะเล่นนะแต่บางทีกิฟก็ต้องมีเพื่อนเล่นด้วยใช่ไหมล่ะ ก็อย่างคุณครูเงี้ยเขาชอบอู้นะโซลาก็ชอบอู้อย่างเงี้ยทำให้ไม่สามารถ cast Minecraft ได้รัวๆนะคะไอ้แบบ cast ได้อะแต่ว่าไม่สามารถลงรัวๆได้เพราะเขาตัดต่อกันไม่ทันนะกิฟก็ต้องมันคอยรอนะคะจริงให้กิฟตัดต่อลงทุกๆวันยังลงได้เลยแต่ว่า ต้องรอ นะก็เลยลงบ้างสลับกับเกมอื่นบ้างอีกอย่างกิฟก็ชอบเล่นเกมหลายๆเกมด้วยแหละไม่ได้มีแค่ Minecraft อย่างเดียวเนาะก็ เลยเอาเกมไหนกิฟชอบกิฟก็ถ่ายเกมไหนกิฟ สนุกกิฟก็อัดแล้วก็มาตัดลงนะคะ ก็คละๆกันไปอยากจะสนับสนุนเกมหลายๆเกมด้วยแหละ อย่างเกมคนไทยสร้างเกมแปลไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไม่ใช่อะไรถ้ากิฟสามารถอ่านภาษาอังกฤษออกกิฟคงไปแล้วแหละ แต่ก็นะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะได้สนับสนุนของไทยอะเนาะ ถ้าตกหล่นของใครกิฟต้องขออภัยมาตรงนี้เลยนะคะ ก็อาจจะมีแบบลืมหยิบขึ้นมาวางกิฟว่ากิฟมั่นใจว่ากิฟเก็บกันมาหมดนะ แต่ว่ากิฟอาจจะตอนเอามาวางบนเตียงเนี่ยอาจจะแบบตกหล่นของใครลืมหยิบของใครขึ้นมาวางบนเตียงหรือว่าเป็นของจากงานอื่นนะคะ กิฟอาจจะ ไม่ได้หยิบมาถ่ายด้วยต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าอาจจะไม่มีอะไรพูดมากนะคะ ก็ ขอขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งขอบคุณเยอะมากนะในคลิปนี้นะคะ แค่พูดแค่นี้กิฟก็เจ็บคอแล้วนะ คือแบบกิฟอะไรกิฟพูดกิฟจะรัวๆๆๆๆเลยค่ะทำให้หายใจไม่ทันนะคะทำให้แบบว่ารู้สึกมันจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนเสลดจะลงคออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกิฟจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนะระหว่าง รายละเอียดของ Caster Day กับMeeting Gibpuri อีกทีก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ
切り替えなきゃどうしよう。 Hey ふわふわしちゃって計算できないね。どうしたらいいの。月のランプ灯して、唇で満たしたいの。甘い指でそっと触れて君に意地悪されみたいの。 Baby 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 もっとクラッシュしたいよ。甘い嘘でぎゅっと強く私だけを構ってほしいの。 Baby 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 もっとギュッてしたいよ。私ふわふわポップに頭うにゃうにゃ君でいっぱい幽閉された絵本の中で And what you secret 君はゆらゆらクールにおしゃれグダグダグランプリ胸の電源ボタンそっとオフにして And what you ever おハートのロリポップでちゃんと鈴鳴らして星の温度もわからない場所へ Baby, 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 close to me 抱きしめてチクタク覚悟して Shake it 600ワットのレンジでチしてトラウマチップがそっと弾けて Go 止めないでチクタク早くして Shake it 首輪を外してどこか遠くに連れてキラキラ sparkling ドキドキしちゃって独り占めしたいの。私クラクラポップにいつもふにゃふにゃ君でいっぱい。そしてピンクのバレーシューズで And おハートのロリポップでちゃんと今踊るから誰もいないあの森で Baby, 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 close to me 聞こえるはチクタクその指で Shake it up 上手に飛べたらネジの音で甘いキスして安全装置がそっと外れて Go 止めないでチクタク早くして Shake it up 首輪を外してどこか遠くに連れてキラキラ sparkling ドキドキしちゃって独り占めしたいの。抱きしめてチクタク覚悟して Shake it up 600ワットのレンジでチしてトラウマチップがそっと弾けて Go 止めないでチクタク早くして Shake it up 首輪を外してどこか遠くに連れて。